เขาเล่นกันยังไงนะครับลักไก่มาแล้วครับเล่นกันอย่างนี้พี่ชาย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  เมสซี่ เมสซี่ มึงเข้าแล้วกูเทพเลยไอสัตว์เมสซี่มึงเข้าแล้วเทพเลยนะเฮ้ยเฮ้ยเข้าโอ้โห ลีโอเนลเมสซี่ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ใน eFootball 2025 และผมเข้าสู่ D3 เรียบร้อยแล้วโอ้โห คือต้อนรับผมได้อย่างดีเยี่ยมมากคือกู D3 มึงให้กูมาเจอ D2 และเพื่อที่จะให้มันตบผมลงไป D4 นี่เหรอ จะบ้าแล้วเปล่าพี่ชายเจอเอซีมิลานอีกแล้วทุกคน เอซีมิลานนะของหวานกูเลยบอกกันนี้แหละ ไปครับเดี๋ยวส่องฟอร์มเขาก่อน ลุยโซเลส ก็ถือว่าตึงอยู่นะดูจากทรงแล้วถือว่าโหดอยู่สำหรับผมนะ เพราะว่าเขาเป็น D2 ไงคือฝีมือแม่งไม่แน่จริงขึ้น D2 ไม่ได้ทุกคน นอกจากปั๊มแรงนะครับมันไม่มีหรอกปั๊มแรงเพราะเกมนี้แม่งสุ่ม ไปทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย คือตัวกูก็มีแค่นี้4-3-3ระบบผมก็คือแม่งเลือกนานชิบหายทีมคู่แข่ง เสร็จแล้วก็เรียกกูด้วยแล้วกัน ช้าเกิน แล้วครับทุกคนมาครับ Ready and gentlemen are you ready คุณพร้อมแล้วหรือยังที่จะชม แมตช์ที่ มันที่สุดในโลกนี้นะครับ คุณพร้อมหรือยัง คุณไม่พร้อมกูต้องพร้อมแล้ว เป็นบอลของทีมบาซ่าเคลียร์ก่อนและวันนี้ผมจะทำให้โลกรู้ว่า ลูกลักไก่เขาเล่นกันยังไงนะครับลักไก่มาแล้วครับเล่นกันอย่างนี้พี่ชาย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  ไปเจอลูกลักไก่กูแล้ว โอ้โห ฝันร้ายแน่มึงD2โดนD3ลักไก่ โอ้โหไปครับโอ้โห โชว์เลยโชว์หรูซะด้วยซัวเรสบอลส่งดีซะด้วยจังหวะนี้ลุยซัวเรสโอ้โห โทนี่อดัมให้ของงานช่วยแกมาก่อน จังหวะนี้ผมต้องเล่นเกมมา ไปครับตามช่องมาจ่ายตามช่องมาเป็นลิโอเนลเมสซี่รู้สึกเหมือนมันโกรธอยู่เนี่ยตอนนี้ไม่ต้องโกรธผมพี่ คือมึงไม่ต้องโกรธกูแล้ว บาโซยี่เป็นลูดิเกอร์โอ้โห เซนเตอร์คุมโคตรสวย จังหวะนี้เป็นดีแคไลท์ เล่นสั้นกันมาจังหวะนี้โอ้โหแทงมาจังหวะนี้โคตรสวย มูเซล่ามูเซล่าไม่มีก็ไม่ไปครับฮาคิมิเล่นสั้นกับมาซ้ายแฟรงค์เลเบอรี่แทงมาจังหวะนี้คุมตัวไว้ครับผมบอกให้คุมตัวไว้ไงโอ้โห อันตรายจริง มาครับโอ้โหแล้วก็คือหลุดเฉยครับจังหวะนี้ ดูดีเกอร์ครับดีเกอร์กับอะไรวะ ไอ้เมื่อกี้เสียหมาแล้วครับโอ้โหจังหวะนี้เมสซี่ไม่หลุดครับจังหวะนี้เมสซี่โอ้โหแทงมาจังหวะนี้เป็น เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้แทงต่อไป ไม่ได้นะครับโอ้โหอ้าวโอ้โหสไลด์แรงมาก โอ้โหบาเมอร์แล้วก็ลุกสิลุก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  ไม่ลุกเลยบ้า โอ้โหนอนนานซะด้วยไอ้ทีมกู อยู่ไร สู้กันใหม่ครับ จังหวะนี้ รูดิเกอร์ ไปครับมันเอาเรื่องครับวันนี้ ส่วนนี้ อ่ะ อีโมโนโตะโอ้โห บอลสมองจริงนะพวกนี้ กิสมันครับแทงมาหนึ่งทีไม่หลุดครับเป็นโคพาเมอร์ดักได้ครับจังหวะนี้โคพาเมอร์ เป็นซันกันมาครับโอ้โหเป็น วานบิสก้าแทงโอ้โห ต้องส่งคืนมาร์คอันเดสไตเกนนะครับ จ่ายมาจังหวะนี้ โอ้โหขอบคุณที่ส่งให้ผมพี่ชาย ไปมูเซล่าจังหวะนี้เอ็มปัปเป้หักเข้ามาไม่มีใครครับ โอ้โห ต้องบอกว่า ไม่เท่าไหร่นะ <laughs> เหมือนจะโหดนะครับแต่ไม่เท่าไหร่นะครับ เจอระบบ 4-3-3 เข้าไปเป็นหนาวเลยครับดักทางได้หมดครับตอนนี้ โอ้พาวเมอร์ เทถ่ายบอลออกไปทางนู้นนะครับเห็นเนม่าขยับจังหวะนี้เนม่าเปิดเข้ามาจังหวะนี้ไปปเป้โอ้ยสุกข้างตะข่ายครับเสียดายครับเอ็มบัปเป้ ไม่ต้องมายืนแอคแถวนั้นครับกลับเข้าสนามด่วนพี่ จังหวะนี้คอสตาลัวน่านะครับใช่หรือเปล่าวะ แทงมาจังหวะนี้เป็นอองตวนชิดมันนะครับเดนซันกันมาฝั่งดิบอดี้แทงมาจังหวะนี้อันตรายเมสซี่โอ้โหเอ็มบัปเป้เฮ้ย เอาจนได้ครับ โอ้โห โหดโหดเหมือนกันครับคมจัดจับครับจังหวะนี้เห็นเลยลักไก่จะแล้วไม่หลับไม่จำหรือเปล่า มันยังหลับอยู่ เดนซันกันมาครับจังหวะนี้โอ้โห ส่งนานไปนิดหนึ่งนะครับทุกคน แฟงดิเบอรี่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 โอ้โห อันนี้ก็คิดนานเหมือนครับ จังหวะนี้เห็นเนมาขยับจังหวะนี้ เนมาครับ จ่ายโอ้โหแล้วคือแม่งกำลังจะ จ่ายแล้วคือตัดจบเฉยกรรมการ ตอนอยู่กลางสนามไม่ตัดจบไป
There will be 1 minute added time.
ครับ เป็น ซามูเอโต้หรือเปล่า ดักได้จังหวะนี้เมสซี่เห็นเนม่าจังหวะนี้โอ้โหแทงมาถึงเนม่าหรือเปล่า ไม่ถึงนะครับทุกคน ไปครับ พีสบัน เตนซันกันมาสวยๆจังหวะนี้ เลียวเนลไอ้ลุยส์ซัวเรสครับ บอลทันกันหมดครับวันนี้ ไปครับเลียวเมสซี่เมสซี่กับโอ้โหได้ครับ ไอ้ มีเสียว ลูดิเกอร์ ปั่นออกข้างมา เมสซี่เก็บบอลได้ เมสซี่จะแทงจะจ่ายให้หรือเปล่าไปเองครับเมสซี่เปิดเข้ามาจังหวะนี้เป็นโทนี่อดัมครับ เมสซี่ อ้าวเมสซี่ไอ้เมสซี่เฮ้ย ไปแต่งบอลอะไรตรงนั้น โอ้โหจังหวะนี้เนม่าครับโอ้โหไม่หลุด เขารู้ไหมครับเขาเสียหมาเราแค่รอบเดียวคือรอบแรก ไปครับโอ้โห คุมบอลจังหวะการคุมบอลคุมเกมดีมากครับ ดีเท่าไหร่หรือเปล่าไม่รู้นะครับโอ้โห
The attendance for this match was 72,306.
มาครับเมสซี่จ่ายมาจังหวะนี้ อาคูเรยา เปิดหักกลับมาใช่ไหมไอ้ปะเป้หรือเปล่าโอ้โหไอ้ปะเป้ ไอ้ปะเป้โอ้โหบอลกำลังจะซุกตะข่ายนะครับสไตเก้นขวาอย่างเหนียวหนึบเหนียวแน่นนะครับโอ้โหไปครับ โอ้โหสาดหลบผู้รักษาประตูไปแล้วครับ หลบกองหลังเข้ามาแล้ว ตอนนี้เนม่า โอ้โหคือแบบ ไม่ต้องเซตบอลดีขนาดนี้คือมันน่าเบื่อเข้าใจไหมคือบุกก็คือบุกเลยคืออะไรของมึงเนี่ย มึงดีสองจริงหรือเปล่ามึงขึ้นดีสองเพราะแบบสไตล์แม่งไม่ค่อยบุกครับ บุกสักทีดิพี่มา ครับ มาครับโอ้โหเมสซี่หรือเปล่า คือเป็นสไตล์บอลที่แบบโคตรโคตรเบื่อสไตล์บอลแบบนี้นะคือไม่ค่อยบุก เน้นครองบอลเน้นชัวร์อะไรประมาณนี้คือไม่ค่อยชอบ เพราะว่าสไตล์ผมคือ ได้บอลปุ๊บต้องหาทางบุกอย่างเดียวครับมันจะได้มันสวนๆกันไปเลยไม่ใช่ว่า เนี่ย อะไรไม่รู้ไอ้พวกนี้มาครับนี่เมสซี่เห็นไหมเนี่ย เมสซี่เมสซี่เมสซี่ เมสซี่ ไปครับ เมสซี่จ่ายมาจังหวะนี้ เอ็มบัปเป้ โอ้โหโดนออกไปเฉยครับ จังหวะนี้โอ้โหแทงมาจังหวะนี้ แล้วมึงไปบังอะไรกันตรงนั้นถามหน่อยดิ จังหวะนี้เป็นดิแคนไลท์ครับ ติดอยู่หรือเปล่า ติดอยู่ครับ ติดอยู่ในความทรงจำ ฮาคิมิเห็นเนี่ยเมสซี่เมสซี่ เมสซี่ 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 มึงเข้าแล้วกูเทพนะไอสัตว์เมสซี่มึงเข้าแล้วเทพเลยนะเฮ้ยเฮ้ยเข้าโอ้โห ลีโอเนลเมสซี่โอ้โห โคตรเทพลูกนี้ โอ้โห ใช้ความสามารถเฉพาะตัวเมสซี่ โอ้โห สุดจริงเมสซี่ลูกนี้ คือเข้าได้มึงเทพเลยเดียวแม่งเข้าจริงอะทุกคน ถึงแม้จะยิงติดบล็อกครับแต่ถ้าไม่ติดบล็อกก็คือ มีโอกาสที่จะเข้าสูงมากเมื่อกี้ โอ้โห ดีใจใหญ่แล้วพวกนี้โอ้โหดูครับล็อกเลี้ยงล็อกหลบล็อกเลี้ยงล็อกหลบโอ้โหถ้าไม่ติดบล็อกยังไงก็เข้าเหมือนกันครับ แต่ว่ายังมีปาฏิหาริย์นะครับ โอ้โหยังเปลี่ยนตัวต่อ ไม่ต้องเปลี่ยนพี่ โอ้โหลีโอเนลเมสซี่ครับโชว์ปาฏิหาริย์ลากเลย ให้ดูเป็นขวัญหูขวัญตาครับ น่ากลัวจริงครับสำหรับเมสซี่นะครับ เขาจะเปลี่ยนตัว D2 D2 แม่งมาแพ้ D1 ไอ้ D3 ไปครับ เราก็พยายามที่จะเอาบอลเอาประตูคืนมาให้ได้นะจังหวะนี้โอ้โห ฮาคิมี่เคลียร์ทิ้งไว้ก่อนครับ บอลนำครับโอ้โหจบเกมครับ
Substitution.
โอ้โหเมสซี่พระเอกของงานแล้วครับทุก
Two added minutes has been indicated.
คน สุดยอดจริงเมสซี่ร่างนี้ครับไม่มีผิดหวังที่เอา เข้าทีมเรามานะทุกคนโอ้โหคือแบบ เหนือมากๆจังหวะนี้คือยอมรับว่าเหนือมากๆโอ้โหดูครับเดี๋ยวดู man of the match เป็นเมสซี่อยู่แล้วทุกคน ดูจังหวะนี้ครับ นี่โดนลักไก่ลูกแรกครับเขินเลยครับลูดิเกอร์คือสเตเกน
I'd like to draw your attention to the screen right now for information on our shuttle bus service.
ไม่ทัน อยู่แล้วครับ ถ้าไม่ ออกมาตัดบอลนะครับ โอ้โหดูครับ ไม่นึกไม่ฝันว่าจะโดนเหมือนกันนะมันนะ โอ้โหดูครับ เอ็มบัปเป้ยิงหักข้อล็อกลักไก่โชว์ครับ จังหวะนี้นะครับเอ็มบัปเป้ที่37เหมือนกันครับโคเมอร์จ่ายบอลไปทางซ้ายเป็นเนม่าครับโอ้โห โมงจังหวะนี้มุมแคบเกินไป จังหวะนี้เป็นเอ็มบัปเป้นาที41เอ็มบัปเป้ของเขานะครับ แต่โอ้โหแทงบอลมาจังหวะนี้โอ้โหเอ็มบัปเป้คือ เล่นจ่อๆรอบไม่เหลือครับ โอ้โหมุมนี้เดอาไม่ทันจริงทุกคน นาที76เมสซี่ของเขาอีกแล้วนะครับมาถึงพูดพร่ำทำเพลงอะไรครับปั่นจังหวะนี้โอ้โหติดบล็อกครับทุกคน อันตรายจริงครับ นาทีที่90เมสซี่ครับโอ้โหมาคนเดียวไม่ง้อใครครับจังหวะนี้ยิงติดบล็อกนิดหนึ่งครับแต่ว่ายังไงก็เข้าไปนะครับ ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีครับสำหรับเมสซี่ครับถ้าไม่ติดบล็อกยังไงก็เข้านะครับดูมุมแบบนี้มันเข้าอยู่แล้ว แต่ถือว่าเป็นโชคดีครับ โอ้โหอันตรายจริงเมสซี่ โอเคครับจบแล้ววันนี้เรากด D2 นะเล่น D3 แต่กด D2 อยู่หมัดเลยนะวันนี้โอเคเราฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับโอ้โหขึ้นมา55แต้ม